วันนี้พรขึ้นเขียงแล้วครับ ปรับไม่ไหม
ที
<laughs> เถียดเถียดนะ
มาไปเสียงมาไป มาเด้อเสียงเอ้ย
เออ
เขาลือ
เออกระชับประมาณเนี่ยเขาลือแน่นสิมากติดการเล่นเสียงไงมันเลยสิเป็นย้ำลองสดอ่ะมันพ่อนั่นได้อยู่แต่พ่อมาอัดมันสิฟังแปลกๆเอาทีละท่อนนะลูก กำลังสิดี ล่อเรือให้มันชัดเด้อของเฮามันเป็นเพลงเขาลือไหม เอาท่อนนี้ไหม
เขา
เอาชัดๆมั่นนี่ครับว่ามั่นนี่ก็อย่าให้มันแกว่งเด้อลูกมั่นก็คือแบบให้มันหนักหนักแน่นนะ
ว่าแฟนน้องมาถอนมัน
เออมั่น มั่นอือมั่นอือเห็นไหมมันจังสิ
ถอนมัน
เออ
ไปเด้อค่ะ
เอา
ใจสะตันลำพันเป็นปวง
เออ ใจสตันใจสตันลำพันเป็นปวงใจสตันลำพันเป็นปวง ขึ้นมานิดเดียว
ใจสตันลำพันเป็นปวง
ใจสตันลำพันเป็นปวงเออบ่ต้องบืนเสียงผู้มันสิโดดจากไอ้เมโลดี้
ใจสตันใจ
ใจสตันลำพันเป็นปวงใจสตันลำพันเป็นปวงเดิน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 มันเป็นลำแพนนะนี่
ใจสตันลำพันเป็นปวง
ใจสตันลำพันเป็นปวง เอาฟ้าเบิ้งบาดิบดิบเบิ้งลูก
ใจสตันใจสตันลำพันเป็นปวงใจสตันลำพันเป็นปวงบ้านถึกม่วงเขามาทวงสิทธิ์อายผู้ไหมมันแต่โดน
ว่าปังกวงใจสตันลำพันเป็นปวงขันแม่นบอกข้าเจ้าอันหมอลำเก่ามันสิโยนใจสตันลำพันเป็นปวงใจสตันลำพันเป็นปวงทวงประมาณนี้ เออเอาลูกมั่นใจมากหนักๆนี้บ่พ้นคือแน่นบ้าก็ได้แต่ว่าขอให้มัน ชัด
หนีบ่พ้น บ่พ้น
เป็นไงครับ
ให้หัวหน้าลุงเพชรล่ำเอาโรเดอร์มาแรง
ใช่ว่าเจ้าไว้นอนตั้งแต่คืนที่ว่ามันคืนนี่รับนอนแล้ว
นอนแล้วก็นอน6 โมงเช้ามาตื่นมัง11 โมง